เลขานุการนางสาวพิมพ์ น้อยบุญเสนจะเป็นคนชี้แจงวาระค่ะ
วาระ ระเบียบวาระที่หนึ่ง ประธานแจ้งให้ทราบ ระเบียบวาระที่สอง รับรายงานการประชุม ระเบียบวาระที่สาม เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาค่ะ
วาระที่หนึ่ง วันนี้จะมาประชุมการจัดเก็บเงินห้องของฝ่ายงบประมาณ ของสมาชิกหมู่เรียน หกห้าทับหกสี่ ค่ะ หน้าที่ของฝ่ายงบประมาณ รับเงินและเบิกจ่ายเงินภายในห้องเรียนของหมู่เรียน หกห้าทับหกสี่ จัดทำรายงานจดบันทึกรายรับรายจ่ายเงินคงเหลือแต่ละอาทิตย์ของ ห้องเรียน นำฝากและเก็บรักษาเงินของห้องหมู่เรียน หกห้าทับหกสี่ วัตถุประสงค์ของการจัดเก็บเงินห้อง ป้องกันการเกิดปัญหาความล่าช้าในการจัดเก็บเงินห้อง
มันมันต้องใช่แบบอันนี้
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในหมู่เรียน หกห้าทับหกสี่ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจะได้มีการจะจะได้มีเงินสำรองใช้จ่ายในแต่ละกิจกรรมค่ะ ปัญหาในการจัดเก็บเงินห้อง สมาชิก ในห้องหมู่เรียน หกห้าทับหกสี่ บางคนจ่ายเงินล่าช้าทำให้การจัดเก็บเงินห้องไม่เป็นระบบ แนวทางการแก้ไขปัญหาในการจัดเก็บเงินห้อง แจ้งสมาชิกหมู่เรียนให้ทราบเกี่ยวกับการจัดเก็บเงินห้อง ระบุวันและเวลาที่จัดเก็บอย่างชัดเจน ตักเตือนสมาชิกในหมู่เรียน เพื่อนที่ไม่จ่ายให้ทราบว่าต้องจ่ายเงินในเวลาที่กำหนด เพราะอาจเกิดจากที่เพื่อนลืมว่ามีการจัดเก็บเงินห้อง หากสมาชิกในหมู่เรียนคนใดไม่ยอมให้ความร่วมมือ จะใช้นโยบายการเพิ่มจำนวนเงินสำหรับเพื่อนที่ไม่ยอมจ่าย โดยจะเพิ่มจำนวนเงินห้องอาทิตย์ละห้าบาท เช่น ปกติเก็บเงินห้องอาทิตย์ละยี่สิบบาท ต่อคน หากว่านางสาวนภัส อินหนุนค้างจ่ายเงินห้องของสัปดาห์ที่ห้า ในสัปดาห์ที่หกจะต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าบาท เท่ากับเป็นยี่สิบห้าบาท มีใคร ค้านหรือว่าเห็นด้วยไหมคะ
โทษนะครับอันนี้วาระเท่าไหร่
วาระที่สามค่ะ วาระที่สามค่ะ มีใครค้านไหมคะ ดิฉันขอมติการประชุมว่าทุกคนรับทราบนะคะ วาระที่สี่คือปัญหาและแนวทางการแก้ไขของ การจัดเก็บเงินภายในห้องนะคะ มีหัวหน้าฝ่ายเงินค้านไหมคะ ถ้าไม่มีดิฉันขอมติการประชุม
ท่านประธานครับหน้าจอไม่เปลี่ยนอะไรเลยครับ วาระสี่ยังไม่มีเอกสารไม่มี ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี